ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ทุเรียนกำลัง เริ่มจะออกดอก หรือบางสวนเนี่ยอาจจะเข้าระยะที่เริ่ม หางแย้หรือว่าเริ่มติดผลไปแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าในปีนี้นะครับเป็น ปีที่อากาศแปรปรวนสูงมากนะมีร้อนร้อนหนาวหนาวสลับกัน เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าบางสวนเนี่ยก็จะประสบปัญหาเรื่องของทุเรียนไม่ยอมออกดอก แล้วก็หรือที่ออกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมไม่เหมาะสมก็คือโดยเฉพาะเรื่องน้ำเนี่ยนะครับเพราะว่าพืชทุกอย่างนะครับปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะก็คือเรื่องน้ำเพราะว่าน้ำเนี่ยจะเป็นตัวพาสารอาหารทุกอย่างเข้าไปตามระบบรากแล้วก็ไปตามท่อน้ำส่งไปที่ใบไปสังเคราะห์แสงปรุงอาหารเสร็จก็ส่งไปที่เลี้ยงที่ลำต้นที่กิ่งที่ผลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าขาดน้ำเมื่อไหร่ก็จะเกิดปัญหาทุเรียนก็จะสลัดดอกหรือสลัดผลทิ้งได้นะครับนี่ก็จะเป็นปัญหาที่พวกเราพบปัจจุบันเพราะฉะนั้นการแก้ไข คือการป้องกันก็คือว่าเกษตรกรก็ต้องปรับตัวเตรียมแหล่งน้ำให้เพียงพอโดยเฉพาะช่วงแล้งนี้นะครับก็ฝากเรื่องน้ำเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าน้ำถือว่าเป็นปัจจัยที่จะต้องนำพาสารอาหารทุกอย่างนะครับไปที่ดอกที่ผลบางคนก็กังวลว่าถ้าให้น้ำมากแล้วก็จะเกิดการรัดใบอ่อนพอทุเรียนรัดใบอ่อนก็จะสลัดดอกสลัดผลทิ้งแต่ในทางกลับกันนะครับถ้ามันขาดน้ำเมื่อไหร่ก็เช่นเดียวกันก็สลัดได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านลองไปดูความชื้นอยู่ในสวนนะความชื้นสัมผัสว่าถ้าความวันไหนความชื้นต่ำๆนะนะก็พยายามให้น้ำนะให้น้ำในตอนเช้าเพื่อให้น้ำที่ดินเนี่ยมีเพียงพอสำหรับต้นทุเรียนที่จะดูด ธาตุอาหารขึ้นไปโดยน้ำเป็นตัวพาขึ้นไปที่ใบนะถ้าน้ำน้อยนะครับอากาศแห้งนะครับความชื้นในอากาศแห้งเนี่ยพืชก็จะหยุดการคายน้ำก็คือ เพื่อป้องกันการคายน้ำมากเขาก็จะไม่มีการปรุงอาหารนะครับแล้วก็จะทำให้อาหารต่างๆที่จะส่งไปที่ดอกที่ผลเนี่ยไม่เพียงพอ พอไม่เพียงพอปุ๊บต้นพืชก็จะพยายามปรับตัวเพื่อให้เอาตัวเองเอาชีวิตรอดก็คือยอมทิ้งดอกและ ยอมทิ้งผลก่อนเป็นอันดับแรก และถ้าขาดน้ำเป็นระยะเวลานานนะสิ่งที่ตามมาก็คือใบที่ใบแก่ ใบล่างๆก็จะสลัดทิ้งไปก่อนแล้วก็ทยอยร่วงขึ้นไปจนถึงใบขึ้นไปด้านบนจนกระทั่งใบยอดแล้วก็ยืนต้นตายได้เลย